ตารางคะแนนล่าสุดโต๊ะเล็กสาวไทยในศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยที่เดินทางเข้าร่วมในการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยโต๊ะเล็กสาวไทย ประเดิมสนามนัดแรกสู้กับสเปนทีมแกร่งจากยุโรปอย่างเต็มที่ก่อนที่สุดท้ายจะพ่ายไป 2-5 ทำให้ยังไม่มีคะแนนและหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยยังเหลือเกมให้ลุ้นอีก 2 นัดที่จะแย่งสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ต่อไป ตารางคะแนนฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 กลุ่ม B อันดับ 1 สเปนแข่ง 1 นัดชนะ 1 นัดผลต่างบวก 3 มี 3 คะแนน อันดับ 2 โคลอมเบียแข่ง 1 นัดชนะ 1 นัดผลต่างบวก 2 มี 3 คะแนน อันดับ 3 แคนาดาแข่ง 1 นัดแพ้ 1 นัดผลต่างลบ 2 มี 0 คะแนน อันดับ 4 ทีมชาติไทยแข่ง 1 นัดแพ้ 1 นัดผลต่างลบ 3 มี 0 คะแนนสำหรับนัดต่อไปทีมชาติไทยมีโปรแกรมในการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ด้วยการพบกับแคนาดาในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17 นาฬิกาตารางถ่ายทอดสดฟุตซอลหญิงไทยศึกชิงแชมป์โลก 2025 ทีมชาติไทยแข่งวันไหน โปรแกรมฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 สรุปการแบ่งกลุ่ม กติกาการแข่งขัน